乱世に切り裂く花の座を香る命咲かせよ不滅の魂。東西南北熱帯に片っ端から熱帯し、ただあなたの空にいたかった、見せたかった花の舞。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momojangch Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่เกม blackclover Mobile นะครับผมห่างหายไปหนึ่งวันนะนะเพราะว่าผมพักผ่อนไปเต็มที่เลยนะฮะเพื่อที่จะได้กลับมาทำในส่วนของตัวคลิปที่เพื่อนๆรอคอยที่ผมให้โหวตกันนะฮะนั่นก็คือน้องฟาน่าสามตานั่นเองครับผมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการโหวตเพื่อจีรีวิวแบบสุดๆในวันนี้นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนทั้งตัวฟาน่าสายฟรีว่าเล่นยังไง แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวทำไมฟาน่าปลดห้าดาวแล้วถึงเทพ แล้ว key หลักของตัวฟาน่าที่เขาเอามากันบ้านเป็น meta นะผมมันต้องใช้อะไรบ้าง และเหตุผลความลับของฟาน่าที่จะทำให้ฟาน่านั้นสามารถเก่งใน พี วี พี ระดับห้าดาวมันเป็นยังไงนะครับผมเริ่มจาก ในส่วนของการรีวิว skill ของตัวฟาน่าก่อนเลยแล้วกันนะครับผม
私に寄るな。
อ่าในส่วนของตัวฟาน่านะครับผมผมจะขออธิบายพิเศษก่อนนะฮะตัวน้องเป็น attacker สีเขียวนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับตัวแม่มดนะครับผมแล้วผมจะอธิบายอย่างหนึ่งคือตอนน้องมานะฮะมันจะมีอีเวนต์ limited นะครับผมจะแจกในส่วนของตัวชุดคริสต์มาสนะครับผมที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งในส่วนของตัวชุดคริสต์มาสนี้ผมขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะ อ่าในส่วนของตัวชุดนี้นะครับผมผมบอกเลยว่ามันเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าถ้าเกิดไม่ขยันเพื่อนๆจะไม่สามารถรับได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ limited มากอย่างเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นที่เล่นหลายๆคนก็ไม่ได้รับรางวัลนี้กันนะครับผมเพราะว่ารางวัลนี้คือเราต้องขยันทำ quest นะฮะไม่งั้นจะไม่ได้เลยนะครับผมดังนั้น ต้องสู้ๆนะครับผมตอนมานะครับผมอย่าดื้อนะครับผมพยายามทำ quest ให้หมดนะครับผมเพื่อที่ได้รับของรางวัลสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของ skill ของน้องกันบ้างนะครับผม เริ่มจาก skill โจมตีปกตินะครับผมเมื่อโจมตีนะครับผมเป็นโจมตีแบบหนึ่งเป้าหมายนะครับผมจะทำให้เรานะฮะได้รับแต้มความโกรธหนึ่งแต้มนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ แล้วก็หากโจมตีใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ยั่วยุนะครับผมจะทำให้เพิ่มความเสียหายอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะมาขออธิบายในส่วนของความสามารถแต้มความโกรธกันก่อนนะครับผมในส่วนของแต้มความโกรธนะครับผมความเกลียดตรงนี้นะฮะจะมีในส่วนของการเพิ่ม extra damage ให้กับท่าไม้ตายของตัวน้องนะครับผมสามารถสะสมได้สูงสุดถึงห้า stack นั่นเองนะครับผมและการสะสม stack นั้นเราผมจะสะสมได้เฉพาะ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเท่านั้นนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเก็บครบเรียกว่า ulti แรงมากๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวน้องฟาน่านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการอธิบายนะฮะของ skill แต้มความเกลียดชังนะครับหรือแต้มความโกรธนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะก็เน้นที่ skill ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมโอเคนะฮะก็จะ ไปกันที่ในส่วนของตัว skill ต่อไปนะฮะในส่วนของตัว skill ต่อไปแน่นอนนะครับผมว่าผมนะฮะจะไม่ในส่วนของการแนะนำตัวของ effect card ไปด้วยเหมือนเดิมนะครับผมก็จะแนะนำไปทางด้านตัว skill ก่อนเลยนะครับผมในส่วนของตัว skill ที่สองนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของการทำ damage แบบหมู่นะครับผมแล้วก็เพิ่มแต้มความเกลียดชังสอง stack นะครับผมแล้วก็จะทำการเผาไหม้ศัตรูสอง turn นะครับผมแค่นี้เลยในส่วนของ skill ที่สองแบบไม่มี effect การ์ดนะต่อไป ulti นะครับผมจะทำการนะผมให้ buff นะผมเอฟเฟกทำลาย barrier นะผมให้กับทีมแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการโจมตีเมื่อไม่มี buff แต้มความเกลียดชังนะฮะจะทำการเพิ่ม extra damage นะครับผมในส่วนของพลังโจมตีเวทกับพลังโจมตีกายภาพอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เมื่อมี buff แห่งความเกลียดชังนะครับผมหรือแต้มความเกลียดชังนะฮะจะได้ damage ผลรวมนะครับผมเพิ่มเข้ามาเป็น extra damage ที่ตาม stack ที่เราเก็บไว้นะครับผมก็ตามนี้เลยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะผมเพิ่มตาม stack นี้เลยสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากรวมเอฟเฟกต์ดั้งเดิมของตัว ulti นะครับผมก็ฟาน่าจะทำ damage สูงสุดได้ถึง สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเรียกว่าเป็น ulti ที่แรงมากๆในส่วนของตัวน้องฟาน่าหากเก็บ stack ครบนะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเผยความลับ ท้ายคลิปนะครับผมว่าทำไมน้องฟาน่าเล่นยังไงนะฮะถึงจะได้เก็บ stack แบบครบๆนะครับผมและต้องปั้นยังไงขนาดไหนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัว ulti ของตัวน้องฟาน่านะครับผมเรียกว่าโคตรแรงเลยทีเดียวเชียวนะครับผมวันนี้ก็จะมีรีวิวทีมรถแห่ด้วยนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเอารถแห่ให้ดูเป็น trick นะครับผมน้อยๆสำหรับทีมแนะนำในส่วนของสายฟรีนะฮะก็เล่นทีมรถแห่สนุกดีนะฮะในส่วนของสายฟรีต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของท่าประสานนะท่าประสานก็ประสานแล้วก็ทำการยั่วยุศัตรูหนึ่งตัวนะฮะก็จะเอามา combo กับ skill หนึ่งนั่นแหละนะฮะทำตัวทำ damage ใส่ตัวยั่วยุแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็มา combo กับการ์ดด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านเอฟเฟกต์การ์ดทีหลังนะครับผมในส่วนนี้เนาะ อ่ะนะฮะก็เหนียวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ของตัว แอล อาร์ กันบ้างนะครับผม ก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของตัว แอล อาร์ นะครับผมในส่วนของ แอล อาร์ นะฮะหากเราเล่นทีมสีเขียวทั้งหมดนะครับผมเมื่อเริ่ม phase นะเราผมจะทำการ buff นะครับผม status นะครับผมอ่า blocking เป็นเวลาหนึ่ง turn ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นในส่วนของการต้านทานสถานะนะผมเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมในส่วนนี้นะฮะอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าคล้ายๆตัวมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมไม่ได้สังเกตเพราะว่าเล่นในส่วนของตัวทีมไอมะเร็งรถด่วนนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวว่ากันในที ออกไปในส่วนของ skill สองดาวกันบ้างนะฮะในส่วนของ skill สองดาวนะผมมี buff ความเกลียดชังครบห้าแต้มนะตัวฟาน่าจะมีในส่วนของการทำให้อ่าเหลือเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือเป็นอมตะนั่นเองนะครับผมแล้วจบ wave นะผมจะทำการ heal เลือดตัวเองมาครึ่งหลอดแทนนะครับผมก็คือเหลือเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอมตะนะฮะแล้วก็พอจบ wave นั้นแล้วปั๊บตุ่มเด้งเลือดมาเป็น ห้าสิบเปอร์เลยถือว่าดีมากแล้วพอในส่วนเอฟเฟกต์ห้าดาว นะครับผมก็ถ้าเกิดฟาน่าโดน skill ยั่วยุหรือยั่วยุแบบสมบูรณ์แบบนะครับผม มาให้ตัวเองนะฮะตัวฟาน่านะผมจะได้รับ buff ความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นั่นเองนะครับผมส่วนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมตอนท้ายคลิปนะครับผมก็ให้ทุกคนมองข้ามไปก่อนเพราะว่าในส่วนของต้นคลิปผมจะแนะนำให้กับสายฟรีก่อนว่าสายฟรีเล่นยังไงให้สนุกแล้วก็สู้ยังไงให้สนุกนะครับผมในส่วนของสายฟรีเนาะ สำหรับตัวน้องไซอาน่าสายฟรีแล้วก็งบน้อยอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเพื่อความเข้าใจนะครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวอธิบายช่วงต้นคลิปเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปจริงจังในส่วนของสายเติมหรือสายที่สายฟรีก็ช่างที่ต้องการจะทำน้องห้าดาวหรืออวยอะไรอย่างนี้อ่าสายฟรีสายอวยรอท้ายคลิปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดน้องนะฮะในส่วนของตัวการ์ดน้องฟาน่านะผมมันจะมี combo นะฮะก็จะเพิ่มเอฟเฟกในส่วนของโอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้ skill สองทำการยั่วยุศัตรูนะครับผมในส่วนนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมแล้วก็จะมาในส่วนพ่วงของเอฟเฟกเพิ่มเติมในส่วนของ passive ของกิมัวหน้า skill ตัวนี้นะครับผมที่มันจะมีในส่วนของตัวลูกเล่นนะครับผมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมในส่วนนี้ก็ในส่วนของตัวเอฟเฟกหน้า skill นะครับผมหากนะครับผมเรานะฮะได้รับเอฟเฟกต์ยั่วยุนะครับผมจะมีโอกาสขั้นต่ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะทำการ buff ลดความเสียหายที่ได้รับนะผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมก็เอาไว้ combo กับตัวที่ตัวอีกฝ่ายใช้ skill ยั่วยุใส่เรานะฮะอย่างคือฟาน่าด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือว่าแบ็กแอสตาในปัจจุบันนะฮะที่ทำยั่วยุง่ายๆนะครับผมก็จะเป็น combo ที่เล่นง่ายเลยถ้าเกิดคุณอัพดาวไปอยู่ที่ประมาณสามดาวนะฮะโอกาสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ได้ลดความเสียหายทั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเป็นอะไรที่คุ้มมากๆในส่วนของตัวการ์ดน้องเนาะแล้วก็เราสามารถสั่งยั่วยุเองได้อีกนะครับผมในส่วนนี้ก็เป็น combo อะไรกันไปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเอฟเฟกต์การ์ดคร่าวๆของตัวฟาน่านะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเปอร์เซ็นต์อ่ะนี่อันนี้ผมอัพที่หนึ่งดาวเลยสตาร์ทที่โอกาสหกสิบนะครับผมถ้าเราอัพไปที่ประมาณสามดาวอ่าห้าดาวนะฮะก็จะเป็นโอกาสร้อยแล้วก็ damage ที่ได้รับลดลงสี่สิบแต่ถ้าเกิดอัพสามดาวก็เป็นโอกาสแปดสิบแล้วก็ damage ที่ได้รับลดลงสามสิบนะครับผมก็กำลังดีอยู่ที่สามดาวนะถ้าเกิดจะปั้นนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดนะฮะแต่ถ้าเกิดปั้นห้าดาวได้ก็ปั้นเลยก็ได้ครับผมไม่ต้องซีเรียสเลยมากนะครับผมในส่วนนี้นะฮะถ้าเกิดคุณมีงบนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดมีงบก็ปั้นให้สุดเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องปั้นค้างไว้ที่สามดาวหรอกนะฮะไปให้สุดเลยดีกว่านะฮะอ่ะต่อไปเราจะมีในส่วนของการแนะนำอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ของตัวน้องนะฮะซึ่งผมยังไม่ full เท่าไหร่นะครับผมซึ่งในส่วนของการแนะนำอุปกรณ์เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายของมาแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าของที่ผมทิ้งไว้เหมือนจะทิ้งไว้กับตัวไหนวะอ่าเฟโกเฟโกอ่าผมจะใส่เป็นเซต speed นะฮะเพราะว่าผมต้องเร่ง speed เนาะอ่านะครับผมสำหรับสายฟรีจะเป็นเซตนี้นะฮะแต่คนบิวดิฟเดฟซะหน่อยนะแต่ผมไม่มีของนะฮะคนบิวเดฟให้มากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวของผมปนของเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะก็ระหว่างการใส่ของเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมไปนะฮะก็ในส่วนของตัวน้องนะครับผมก็สำหรับตัวสายฟรีนะฮะให้เน้นประมาณนี้เลยนะใส่เซตความเร็วคือผมจะแนะนำทีมสายฟรีก่อนเนาะแล้วในส่วนของสายเติม end game ที่จะเล่นสุดของฟาน่านะผมไม่แนะนำให้ใส่ในส่วนตัวของเซตความเร็วนะฮะเดี๋ยวเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปรอดูท้ายคลิปนะสายเปย์สายเปย์กับคนที่จะดองสุ่มเพื่อความอวยอ่ะให้สุดอ่ะรอท้ายคลิปนะฮะอันนี้ก็สายฟรีไปก่อนเนี่ยเซต damage พื้นฐานเลยนะครับผมตามนี้เลย เซต speed นะฮะแล้วก็โจมตีติดดาวแล้วก็ที่เหลือจะเป็นในส่วนของอัตราคิหรือว่า cri dam นะฮะแต่ว่าคนใส่ป้องกันไปสักชิ้นหนึ่งนะอย่างอันเนี้ยเนี่ยชิ้นที่เกินมาของผมเนี่ยใส่เป็นป้องกันสักชิ้นก็ได้ให้น้องได้ยืนได้หน่อยนะครับผมอันนี้ผมไม่มีของแล้วผมขี้เกียจย้ายมานะฮะก็ใช้เป็นเซตอย่างนี้แหละนะครับผมก็ cri rate อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cri dam อยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะฮะ off ก็ประมาณเนี้ยนะครับผม นะฮะอันนี้คือผมจะใส่แบบเท่าที่มีไปเลยนะครับผมแล้วก็โชว์ให้เพื่อนๆดูว่ามันเล่นประมาณนี้ในส่วนของสายฟรีไม่ต้องไปจริงจังอะไรเยอะนะครับผมมานะฮะเดี๋ยวเราไปในส่วนของการ ลุยกันก่อนเลยนะครับผม ก็ในส่วนของทีมแรกนะฮะเดี๋ยวไปกันเลย รถแห่ทีมแรกนะฮะก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับผมก็ไม่อธิบายเยอะนะฮะก็ทีมเดิมเลยฮะก็ในส่วนของตัววันทอสนะครับผมก็ทำการเปิดปกติเลยครับผม ulti นะฮะแต่ถ้าเกิดเราเปิดก่อนศัตรูทั้งหมดเราก็ใช้แค่ skill สองก็ได้นะฮะ อันนี้โนเอลก็เคาน์เตอร์มาโอ้แรงอยู่เอาเรื่องนะฮะแม็กนามีเผาไหม้แล้วด้วยนะอันนี้วันทอสศัตรูเปิดมานะครับ อ่าตาชาลอตของเรานะครับผมทำการแตะตาไว้นะครับ ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ตัวของแซลลี่นะแซลลี่ทำการ buff skill สองให้กับตัวน้องฟาน่าเลยนะฮะ อันนี้ผมมีการประจำตัวนะฮะในส่วนของแซลลี่ถึงจะได้ buff ครบ อ่าแล้วก็ตัวน้องฟาน่าทำการ ulti เลยนะครับผม จังหวะนี้จะไปเร็วๆนะฮะเพราะว่าจะปิดแอนิเมชันเลยนะฮะเพราะว่าผมจะเน้นโชว์หลายรอบอู้สามแสนเจ็ดนะฮะเหลือตัวเดียวคือแอสตานะครับผมแล้วก็ได้เบิ้ล turn นะฮะในช็อตจังหวะนี้ความจริงคือจะใช้ skill อะไรก็ได้นะฮะเพราะว่าหลอดอ่าหลอดความคล่องตัวของเราแทบเต็มนะครับว่าเรามีในส่วนของ extra turn ของชาร์ลอตดองไว้อยู่นะฮะความจริงจะใช้ skill หนึ่งก็ได้เพื่อเก็บ stack ต่อหรือ skill สอง burst damage ไปเลยก็ได้แล้วก็เก็บ stack ได้ทั้งสองนะครับผมคือ skill ไหนก็ได้ฮะจังหวะนี้เราใช้ไปเลยนะปึ้งนะฮะนะ แล้วก็ได้ turn ต่อเพราะว่าความคล่องตัวเพราะว่าความคล่องตัวเราเต็มนะฮะเดี๋ยวตีไป ประมาณนี้นะฮะนี่ก็ชิวๆไปนะฮะแมตช์แรกนะฮะทีมรถด่วนนะฮะเบรกไม่อยู่จริงสามแสนนะฮะ
みんなの恨み思い知れ。
สายฟรีเล่นประมาณนี้เลยฮะก็คือ เน้นทีมบุกฮะเราไม่เน้นทีมกันนะฮะเพราะว่ามันกันไม่ได้นะฮะสำหรับสายฟรีเนาะ อันนี้คือเล่นได้ตั้งแต่ศูนย์ดาวเลยนะฮะ เราไปผมจะเปลี่ยนเป็นโกชนะครับผมเพื่อ buff เจาะเกราะแล้วก็เพิ่ม เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค พร้อมกันนะฮะ เพราะว่าผมมั่นใจใน speed อยู่แล้วทุกตัวละครยกเว้นฟาน่าผมใส่แค่เซตระดับ เอส เอส อาร์ เป็นความเร็วระดับติดดาวนะครับผมสี่ชิ้นนะครับผม ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยตัวมันเลยบางๆเปราะๆนะครับผม อ่าฝั่งนู้น buff ถึกนะอ่านี่จะให้ test damage ด้วยอ่าฝั่งนู้นทีมค่อนข้าง meta อยู่นะเอสตาจูเลียสเนี่ยแปะตาเข้าไปนะฮะโนเอลเคาน์เตอร์มาไหมไม่เคาน์เตอร์แสดงว่าโนเอลไม่ห้าดาวนะ กอสทำการ buff ทั้งผม buff ครบด้วยนะฮะแล้วก็แซนลี่ทำการ buff ต่อนะฮะ จังหวะนี้นะผมก็ถึงคิวให้นางเอกของเรานะฮะก็จัดการไปเลยฮะ burst damage เข้าไป อ้าวสามแสนหกนะฮะเหลือแอสตากับจูเลียสนะฮะที่เกิดมาใหม่นะฮะแล้วก็ทำการยิง skill สองก็ได้หรือ skill หนึ่งก็ได้อย่างที่ผมบอกคือเรามีในส่วนของ stack การเก็บ extra turn ของตัวชาร์ลอตอยู่จากผลของตานะฮะความคล่องตัวเราเลยเต็มอยู่นะฮะเราจะเล่นสบายๆเลยนะฮะในส่วนนี้เนาะพอเราคิวไปทั้งสองตัวไงนะฮะ แต่ความจริงคือผมใช้ burst ไปเลยก็ได้นะจูเลียสจะได้กลายมาพร้อมไปเลยไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยว burst ไปเลยดีกว่าง่ายดีนะครับผมตุ้มนะฮะจังหวะนี้ครับผมแสนสองนะฮะ damage รวมก็โอ้เกินห้าแสนแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับผมจบไปอีกหนึ่งแมตช์นะฮะ ทีม Ghost เนี่ยจะเล่นมันกว่านะเพราะมัน
みんなの恨み
burst damage ได้สูงสุดนะผมจะเล่นทีม
思い知れ。
Ghost ยาวๆเลยแล้วกันอ่ะโชว์กันอีกสักสองสามแมตช์นะฮะไป ก็ทีมนี้โอ้ทีม meta อยู่นะเนี่ยทีมกันบ้านหนาอยู่นะเนี่ยมีลาเดสนะแต่ว่าเราเร็วกว่าไงจังหวะเนี้ย เปิด buff ไปแล้วที่ชาร์ลอตนะฮะโอ้ยเคาน์เตอร์มาแรงมากเกินครึ่งหลอดเลยว่าเราบาง <laughs> นะฮะทำการ buff ต่อเลยนะฮะ โอ้โหไม่ติดเจาะเกาะด้วยนะฮะ อ่าไม่เป็นไร มาดู damage กันนะฮะจะได้เท่าไหร่ ตีไปแล้วจังหวะนี้ อู้ ไฟไปอะไรกันห้าแสนสามนะฮะจังหวะนี้แรงจัดๆนะครับผมโอ้โห
みんなの恨み
แตกไปเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โอ้โห
思い知れ。
นี่ทีมสายฟรีนะฮะศูนย์ดาวก็เล่นได้นะครับผม ทีมบุกมันๆนะฮะถ้าไปปั้นของนี้หน่อยคือสบายกว่านี้อีกนะฮะศัตรูพลังสองแสนห้า ดูศัตรูสองแสนห้านะฮะเราดู damage ฟาน่าผมฮะโอ้โหสุดยอดขนาดไหนใส่ของแบบไปเรื่อยนะฮะตอนนี้ อ่ะไปไปต่อ โอ้ยทีมอินดี้ทีม season โอ้จะได้ damage เท่าไหร่เนี่ย โนเอลห้าดาวด้วย <laughs> ทีม season แต่โนเอลห้าดาวนะฮะไป จังหวะนี้เจาะเกาะมาฮะ buff เข้าไปฮะ มาดูครับผมว่า damage เราจะแสดงผลเท่าไหร่นะฮะ ยิงไปแล้วครับจังหวะนี้แปดแสน เอ้ย
みんなの恨み
มันมี damage สองฮิตนะแสดงว่าเมื่อกี้มันเกินหนึ่งล้านนะเพื่อนเมื่อกี้มันเกินหนึ่งล้านนะเว้ยเฮ้ย
思い知れ。
โหเอ้าเอ้ยลืม <laughs> ตื่นเต้นไปหน่อยลืมกดดู damage ไม่เป็นไร จะประมาณนี้นะสำหรับสายฟรีก็เล่นมันได้นะในส่วนของทีมรถแห่นะนี่คือสายฟรีนะผมบอกเลยเล่นสนุกมากนะฮะบุกได้เพลินๆเลยนะฮะบุกโคตรมันนะครับบอกเลยเอาไปบุกใน พี วี พี ก็ได้นะแต่ว่าแต้ม พี วี พี ผมอันนี้แหละนะฮะคือผมไปเจอแบบพวกมนุษย์ที่เขาใส่กันมานะฮะแล้วตีตาของชาร์ลอตมาใช้ไม่ได้ <laughs> ตีตาชาร์ลอตมาใช้กับมาไม่ได้คือทีมนี้แก้ง่ายคือใส่มาจบแล้ว <laughs> หรือว่าใส่ตัวอื่นนี่มันการสถานะจบแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะไปพาไปส่องในส่วนของตัว meta กันบ้างนะแล้วผมว่า meta เขาเล่นกันยังไงนะในส่วนของตัวสีเขียวเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ อ่าไปไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บออกไปโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีมของตัวฟาน่ากันนะผมจะให้เพื่อนๆสังเกตอะไรดีๆนะครับผมอ่ะสังเกตทีมฟาน่าไหมฮะ สังเกตดีๆไหมฮะมันมีอะไรที่เหมือนกันนะฮะ ชาลอตห้ากับฟาน่าห้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูอย่างอื่นนะฮะอันนี้คือ key หลักนะอันนี้คือ key หลักให้เพื่อนๆสังเกตแค่สองตัวนี้โฟกัสแค่สองตัวนี้นะฮะแล้วก็ไล่ดูไปเรื่อยๆในส่วนของ top serve นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปต่อนะครับผมแล้วเตรียมดูนะฮะว่ามันเหมือนกันไหมนะครับผมอย่างที่ผมบอกให้เพื่อนๆโฟกัสนะมาเดี๋ยวลองเลื่อนดูไปปุ๊บ อ่าไปอีกปุ๊บไปอีกปุ๊บ อยู่ไหนวะเนี่ย อ่าเลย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 เห็นไหมเหมือนกันไหมฟาน่าห้าชาลอตห้าเห็นไหม อ่าเห็นไหม อ่า สังเกตไหม ทีม top top เขากันบ้านโดยใช้ฟาน่าห้ากับชาลอตห้าเพราะอะไรนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ต้องหาคำตอบนะเดี๋ยวผมจะไปเฉลยตอนท้ายคลิปนะฮะสำหรับสายอวยกับสายเติมที่จะทำให้ฟาที่อยากทำฟาน่าสุดนะครับผม ความพิเศษของฟาน่านะฮะผมจะให้ดู นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันท้ายคลิปนะฮะมาไปดูกันเลย โอเคครับผมเราก็จะมาเฉลยคำตอบกันนะฮะว่าทำไมทีมนี้นะครับผมถึงเป็นทีม meta ในการการบ้านหรือว่าจะบุกบ้านก็ได้นะครับผม key หลักที่จะทำให้ตัวชาลอตห้าดาวนะว่าตัวชาลอตจะทำให้ตัวถึกขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มเลือดนะฮะที่เยอะขึ้นและทำการสร้างโล่ได้ดีขึ้นให้กับฟาน่านะผมแล้วก็จะมีส่วนการการยั่วยุใส่ตัวเองด้วยนะฮะส่วนตัวฟาน่านะผมในส่วนของเอฟเฟกต์ห้าดาวนะอย่างที่บอกเลยนะฮะตัวฟาน่านะได้เกิดได้เอฟเฟกต์ยั่วยุใส่ตัวเองขึ้นมานะจะทำการลด damage เพิ่มเติมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้น้องถึกมหาถึกมากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัววานิซ่านะผมที่เขาใส่กันเพราะว่าในส่วนของ passive ของตัว แอล อาร์ นะครับผมมันจะมีในส่วนของการทำให้ตัวที่ speed ต่ำที่สุดในทีมนะครับผมตอนเริ่ม wave นะฮะจะได้รับ buff ในส่วนของอ่า protection นะครับผมก็คือศัตรูจะไม่สามารถโจมตีตัวละครที่ได้รับ buff นี้ได้เป็นระยะเวลาสอง turn หรือก็คือศัตรูจะตีฟาน่าไม่ได้สอง turn เลยนั่นเองนะครับผมเท่าที่ผมอ่านมานะ combo ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนริวก็เป็นในส่วนของการ support ที่ทำให้ทีมของเราเนี่ย burst damage ได้แรงขึ้นนั่นเองแล้วก็มี stun นิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็มีสุ่มลบ buff ศัตรูด้วยนะครับผมเป็นโอกาสเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของความลับต่างๆของทีม meta นะครับผมที่ณปัจจุบันก็ยังใช้การบ้านได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับผมถึงจะเป็นแอสตานะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณมีชาลอตห้าดาวฟาน่าห้าดาวบอกเลยว่ามันก็ตึงเหมือนกันแอสตาเอาไม่ลงนะฮะตี damage ไม่ถึงแสนแน่นอนนะฮะในส่วนของทีมนี้ถ้าเกิดคุณปั้นได้ถึงจริงๆนะครับผมแอสตายังไงก็ไม่ไหวครับผมในส่วนนี้ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวความลับในคาบเรียนนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นความลับที่เปิดเผยเลยนะฮะก็ ไปลองปั้นกันดูเวลาได้วานิซ่ามาแล้วนะเราปั้นดองไปพยายามปั้นวางไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิววานิซ่าแยกต่างหากแล้วกันว่าเราต้องปั้นสายอะไรรอไว้ในส่วนของตัววานิซ่านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ การ รีวิวตัวน้องฟาน่าของเรานะฮะก็มีทั้งสายฟรีแล้วก็สาย end game นะ end game ก็จะประมาณนี้นะฮะงบสูงหน่อยนะครับผมแต่ว่า ได้ผลที่ดีแน่นอนในส่วนของการเสียงบที่ค่อนข้างสูงรอบนี้นะครับผมส่วนสายฟรีก็สามารถเอาไปเล่นตีบ้านได้สนุกสนานนะครับผมก็คือให้คิดสภาพนะฮะถ้าเกิดใส่ของดีๆคือยังไงก็สู้บ้านหนาๆได้เหมือนกันนะในส่วนของทีม รถด่วนรถแห่นะครับผมเพราะว่าผมใส่ของกากๆเองผมใส่ของแค่ระดับ เอส เอส อาร์ นะฮะที่ตรงกับเซตเป็นเซตสี่ชิ้นความเร็วแค่นั้นเองนะฮะไม่ได้ของอะไรเยอะเลยนะฮะ มันเลยแตกง่ายนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปปั้นดีๆคือบอกเลยว่ามันจะเป็นทีมรถแห่ที่ค่อนข้างสุดยอดมากๆโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็มาเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวรอเจอกันคลิปต่อไปนะจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมรัวๆนะครับผมเพื่อเป็นความรู้เพื่อนๆแล้วก็สามารถศึกษาไปได้เรื่อยๆด้วยสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟไทยนะแล้วก็เล่นที่เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ได้อ่านภาษาออกไว้เจอกันใหม่ครับผมโอยัสมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君とよ希望とよ。